อยากถามแหม่มว่าตอนนั้นสาเหตุที่ออกจากบ้านเพราะอะไร
ติดเพื่อน แล้วก็ไม่มีความอิสระ คิดอย่างนั้น ในความคิดอยู่บ้านไม่มีอิสระไปไหนไม่ได้ ต้องเลี้ยงน้องอยู่บ้านอย่างเดียว
อืม
เลิกเรียนมาคือเข้าบ้านดูน้องไม่ไม่ได้ออกไปไหน แล้วคิดว่าอยู่กับเพื่อนดีกว่า และอีกอย่างเพื่อนที่คบก็ไม่ได้เรียนหนังสือ ติดยา ติดยาทุกคน หนึ่งในนั้นก็มีเราติดด้วย คือเราคิดว่าเราอยู่กับเพื่อนเรามีความอิสระเป็นของตัวเอง ไปไหนก็อยากไป อยากทำอะไรก็ทำ อยากตื่นตอนไหนก็ตื่น ไม่ต้องไปเรียนหนังสือ ไม่ต้องโดนใครบังคับ แล้วก็ชอบแบบเที่ยวรถบัมป์แล้วก็ได้คุยกับคนนู้น รู้จักกับคนนี้ คือว่าเดินไปไหนกลางค่ำกลางคืน มันเป็นรู้ว่ามันอันตรายกับตัวเรา ครอบครัวเราเป็นห่วง แต่เราก็ยังจะดื้อรั้น ไม่ยอมเรียนหนังสือ ก็มีครูแดงเข้ามาช่วย เข้ามาบังคับให้เรียนกศน เราก็ไม่เรียน ไปวันเดียวเราก็ไม่ได้ไปอีกเลย ครูแดงก็ไปหาเราไปตามหาเราที่กลุ่มเพื่อน เราก็หลบหลีกหนี หลบหน้าหลบตา ไม่เคย ไม่เคยที่ว่า เฮ้ย ครูแดงมา เราต้องออกไปเจอ ไม่ใช่ เฮ้ย ครูแดงมา เราหนีดีกว่า ให้เพื่อนเราออกไปคุยแทน แต่แล้ววันหนึ่งพออายุมากขึ้น เจอคนที่อายุเยอะกว่าคอยมาเตือนเรา ว่าทำไมถึงไม่เรียน การเรียนเป็นสิ่งสำคัญ การเรียนคือ ถึงว่าเราจะลำบากตอนนี้ แต่พอโตขึ้น เราก็มีเงินเดือนกินโดยการทำงาน โดยการที่เราเอาวุธต้องไปแลกกับเขา แล้วก็เราก็ไม่ฟัง ด้วยความที่เราเชื่อเพื่อน เรารักเพื่อน เพื่อนเรามาต้องเป็นที่หนึ่ง ทั้งๆที่เพื่อนก็ไม่เคยให้อะไรที่ดีกับเรา ใช่ หนึ่งเขาให้ความสนุก ให้อิสระ อยากไปไหนเขาก็ไปด้วย ไปก็ไปด้วยกัน อยากตื่นก็ตื่น อยากนอนก็นอน ไม่อยากนอนก็ไม่นอน ออกเที่ยว แล้วก็รู้ว่าแบบช่วงนั้นที่ครูแดงเขาเข้ามาแบบคอยตามวิ่งตามขับรถตามตีหนึ่งตีสอง เอ๊ะแหม่มไปไหน ถามคนนู้นคนนี้เราก็ให้เพื่อนเราบอกว่า ถ้าครูแดงมาบอกครูแดงว่า ไม่รู้ มันหนีไปอยู่กับคนอื่นแล้วอะไรอย่างนี้ ครูแดงก็ยังตาม ตามจนเจอ เจอแล้วเขาก็บอกว่า ให้เรียนก็ไม่เรียน เรารู้ว่าครูแดงเขารักเรา เขาก็เห็นเราเหมือนหลานคนนึง คอยตาม คอยเป็นห่วง ทั้งๆที่เราก็ทำกับเขาไว้เยอะ โกหกว่าจะออกไปตามพี่มั่ง เดี๋ยวกลับเราก็ไม่กลับ เดี๋ยวไปสอบเราก็ไม่ไป เราโกหกเขาทุกๆอย่าง ทั้งๆที่เขาก็คอยตามคอยช่วย คือว่าชีวิตที่เที่ยวกลางคืน มันก็ มันก็มีประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่ง คือว่าให้เรารู้ว่า มีภัยอยู่ตรงนี้นะ แต่การที่เราเที่ยวแล้วเราไม่เรียน มันจะลำบากกับตัวเราเอง พอโตมาขึ้น จนตอนเนี้ยจะอายุยี่สิบสองแล้ว เราก็มาคิดได้ว่าทำไมเมื่อก่อนเราไม่เรียน อืม ทำไมเขามาตามเราให้เราไปเรียน วันเกิดเขาก็จัดให้เราทั้งๆที่ ไปอยู่กับเพื่อนที่ใต้สะพาน เป็นที่รกๆร้างๆ ครูแดงก็ยังถือเค้กให้ของขวัญเรา ถามว่า ตอนนั้น วัยรุ่น